สวัสดีครับ มิตรรักแฟนระบบน้ำทุกท่าน ในวันนี้พบกับกนกรีวิวเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวไหน อยากให้ลองติดตามชมครับ
อย่างแรกเลยผมมีสำทางท่อ PE เอาไว้ต่อกับท่อบอกเลยว่ามันดี ให้น้ำไปได้หลายด้านให้น้ำผ่านได้เต็มที่ไม่ติดไม่ขัดเลยรั่วก็ไม่มีรหัสสินค้าเกือบจะลืมพูดถึงใช้รหัส 350 ขีดแล้วก็ 51 เกินไปกับครึ่งต่อไปสรรพคุณก่อนมาชมกันต่อผมขอและสักครั้งหนึ่ง ก็ต่อ 3 ทางต่อท่อ PE ผมลองทดสอบแล้วว่ามันแข็งแรงดี จะหล่นจะร่วงไม่ต้องห่วงเพราะของดีทำให้มั่นใจได้เลยกับสินค้าตัวนี้ มาดูจุดเด่นสินค้าตัวนี้กัน คุณฟังดีๆ รับรองก็ต้องหัน รูน้ำใหญ่รับรองว่าไม่ตัน เปิดน้ำไปยังไงก็ไหลทัน มองตรงบ่าดีๆรับรองเชียบ ผลิตมากี่ตัวอยากบอกว่าหมดเรียบ มีเขี้ยวตะขอบไว้ล็อกท่อได้อย่างเยี่ยม เป็นไงล่ะครับ ผมบอกเลยว่าเฉียบ วิธีการใช้งานก็แสนจะง่ายได้ใช้ต่อกับท่อ PE ลูกค้าได้ไว้ใช้ร่วมกับท่อ 20 มิลอย่างง่ายได้ท่อเดิมที่บ้านก็เอามาใช้ต่อได้ แต่ต้องใช้ร่วมกับตัวล็อกท่อ เอาไว้ใช้ด้วยกันกับตัวข้อต่อ เสร็จแล้วหมุนง่ายเครื่องมือไม่ง้อ เพียงแค่เสียบแล้วหมุนเกลียวให้แน่นพอ ซื้อของไปรับรองไม่เสียดาย เสียบไปแล้วรับรองว่าใช้ได้ ผู้หญิงยังบอกว่าของเขาใช้ง่ายจะผู้หญิงจะผู้ชายรับรองเสียบได้ เป็นไงครับกับสินค้าของเรา ของชัยโยราคาดีและย่อมเยา ผลิตมาเพื่อคนไทยอย่างพวกเราของถูกและดีต้องยกให้กับเขา ก่อนจะไปฝากแชร์สักหนึ่งครั้ง เข้ามาดูรับรองไม่พลาดพลั้ง ฝากกดติดตามแล้วเอื้อมไปกดกระดิ่งไว้มีรีวิวอีกจะได้ไม่พลาดกันสักครั้ง
หากท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ หรือสามารถหาซื้อได้ที่โมเดิร์นเทรดชั้นนำทั่วประเทศ คิดถึงระบบน้ำครบวงจร คิดถึงกนกโปรดักส์
เชียบเชียบ